เมื่อนักชกชาวญี่ปุ่นผู้เป็นแชมป์ราชดำเนินครับต้องการจะบดกับนักมวยไทยไร้ชื่อครับเจอนักมวยไทยไร้ชื่อเลยจะบดเป็นให้แฟนมวยชาวญี่ปุ่นได้ชมเป็นขวัญตางานนี้มันจะจบยังไงครับคุณผู้ชมครับเอาละครับนี่เป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับนี่คือกางเกงสีแดงครับนักชกชาวญี่ปุ่นแชมป์ราชดำเนินครับเขาคือเขาคือฮิโรกิอิชิครับ ฮิโรกิอิชิแชมป์ราชดำเนินชาวญี่ปุ่นนะครับเจอกับทางด้านของนักมวยไทยชื่อว่าเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันนะครับผมเมื่อวันที่สิบเดือนมีนาคมครับปีสองพันสิบสามปีสองพันสิบสามก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ ที่ นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในการ เอส เอ็น เค เอ Magnum ครั้งที่สามสิบเอ็ดครับเอาละครับมาดูครับจังหวะนี้ครับ นะเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีในกางเกงสีน้ำเงินครับ ทางด้านของนี่ครับฮิโรกิอิชิครับแหมฮิโรกินี่ใส่กางเกงเจตุกเลยนะครับกางเกงเจตุกครับ ก็ชกมวยไทยมาเนิ่นนานครับชนะนักมวยไทยมาก็หลายคนครับจนได้แชมป์ราชดำเนินครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเขาคนนี้ก็ไม่ธรรมดาครับเรียกว่าเป็นแชมป์ที่ประเทศของเขาด้วยนะครับ เอาละครับนี่คือยกที่หนึ่งครับเป็นแชมป์ของรายการโทอิสุนะฮะรุ่นไลท์เวทครับเป็นแชมป์ของชินนิฮอนคิกบ็อกซิ่งแอสโซเซียชั่นด้วยนะครับเอาจังหวะนี้ครับระวังครับ อย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ เจอกับทางด้านของเอกพิฆาตครับ แข้งขวาครับหมัดซ้ายครับกติกามวยไทยครับห้ายกครับมวยไทยเต็มรูปแบบครับจังหวะนี้หมัดมาหมัดคืนครับ footwork วนไปก่อนครับทางด้านของฮิโรกิ เอกพิฆาตเดินเข้าหาครับจังหวะนี้แข้งขวาเตะขาครับเอกพิฆาต ฮิโรกิยับขู่ไปก่อนครับ จังหวะนี้ขยับเดินเข้าหาครับหมัดมาหมัดคืนครับ เก็บเดินเข้าหาครับ เตะมาเตะคืนฮะเรียกว่าเจาะมาเจาะกันคืนครับไม่โดนอยู่ฝ่ายเดียวครับแข้งขวาไม่โดนครับเข้าไปครับสับศอกซ้ายครับทางด้านของเอกพิฆาตครับ แหม่ ดูดูแฟนชาวญี่ปุ่นแฟนมวยชาวญี่ปุ่นครับก็ตั้งหน้าตั้งตาดูขวัญใจของเขานะครับฮิโรกิผู้นี้ครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่าเอาชนะนักมวยไทยมาหลายคนเหลือเกินครับจนเป็นแชมป์ราชดำเนินได้นะครับเจอเตะขาแล้วตามด้วยแข้งเอ่อศอกซ้ายนะครับ ของทางด้านเอกพิฆาตครับ แม่ มาเป็นชุดครับเอกพิฆาตผู้นี้ครับ หมัดมาเจอแข้งคืนเหมือนกันครับแลกกันไปคนละหนึ่งผางครับ นี่คือช่องพากย์มวยไทยสำเนียงใต้ครับโดยโค้ชเจครับ เตะมาดอกนี้แม่กระจับเคลื่อนไขเคลื่อนนิดนึงครับไขเคลื่อนแม่ แตะมือเดินเข้าหาครับแข้งขวาครับแข้งซ้ายโต้แต่ไม่โดนครับหลุดไปครับทางด้านของเอกพิฆาต ฮิโรกิก็สบายสบาย footwork ไปก่อนครับเย็บซ้ายครับฮิโรกิ เก็บเดินมาครับจังหวะนี้อ่าหมดยกที่หนึ่งครับ นี่ใช้กรรมการของราชดำเนินเลยนะครับ แต่ว่าชกที่ที่ญี่ปุ่นนะครับที่โคควีเอ็นฮอลนะฮะ ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับหมัดขวาครับฮิโรกิ ดูชื่อผู้สนับสนุนนะครับ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยครับ หมัดขวาครับทางด้านของฮิโรกิแข้งขวาครับไม่โดนครับ เอกพิฆาตยังไม่มีจังหวะในการเข้าหาครับเก็บซ้ายครับฮิโรกิ เก็บเดินเข้าหาครับทีมาครับเจอหมัดคืนครับแต่คล่อมไปหน่อยครับหมัดขวาลูกเมื่อสักครู่ เก็บเดินเข้าหาครับยับซ้ายยับซ้ายครับทางด้านของฮิโรกิ แม้จะเรียกว่าฮิโรกิสิทธิ์เจตุกได้หรือเปล่าครับโอ้โห กางเกงนี่สิทธิ์เจตุกเลยครับ เก็บเดินเข้าหาครับยับขู่ไปก่อนครับฮิโรกิครับ ขวาเตะขาครับก่อกวนไปเรื่อยครับเจอหมัดซ้ายจากเอกพิฆาต เอกพิฆาตเข้ามาหมัดขวาครับแล้วเจาะขาไปครับโคนยางครับ โขนย่างครับโขนย่างอ่านะลูกเตะตัดยางครับหมัดยับซ้ายครับทางด้านของ เอกพิฆาตครับยับซ้ายครับเอกพิฆาต ขวาเตะเจาะขาไปครับเอกพิฆาตครับลูกเตะโคนยาง เดินเข้าหาครับฮิโรกิ ฮิโรกิฮิโรกิก็ยังไม่มีช่องในการเข้าทำเหมือนกันครับแข้งขวาเตะกาดไปก่อนครับ เรียกว่าป้องกันรับกลุ่มทั้งคู่ไม่มีใครเล้าๆครับ เมื่อไม่เล้าๆก็ไม่ล้มยาวทั้งยืนครับแหม ล็อกไว้ครับแบบนี้กดแค้นกรรมการบอกแยกก้อนแยกก้อน แยกกันแยกกันอ่าแยกกันนะครับแหม นี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ใต้สำเนียงใต้ครับหนึ่งเดียวคนนี้โค้ชเชครับหมัดซ้ายขวาครับทางด้านของเอพิฆาตครับเย็บซ้ายครับเอพิฆาต เจาะขามาครับเจอเจาะขาขึ้นเหมือนกันครับดูซิว่า ต้นยางใครมันจะแกร่งกว่ากันครับแหม เดินเข้าหาครับ เตะพับในไปก่อนครับ เอพิฆาตศอกเปิดนำครับศอกซ้ายเมื่อสักครู่ พยายามหาช่องในการเข้าทำพยายามจะแหวกกาดเข้าไปครับเจาะขาไปก่อนครับจังหวะนี้ถีบซ้ายครับเอพิฆาตครับ ฮิโรกิอุ้ยหมัดขวาเหมือนกันครับฮิโรกิหนึ่งสองสามสี่ครับเจอหมัดซ้ายโต้ ระวังครับอย่าลกลกเดี๋ยวพัดพลกดังพึงนะครับอย่าลกลกคืออย่าล้นลานครับ พัดพลกคือหล่นตึงครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเดินมาครับ อือศอกซ้ายครับเน้นศอกครับทางด้านของเอพิฆาตครับ หนึ่งสองใช้สองเหมือนกันครับทางด้านของฮิโรกิครับศอกขวาฮิโรกิครับแม่แต่ไม่โดนครับเฉียวไปครับเจอเจาะขาจากเอพิฆาตครับ เจาะขาครับเน้นเจาะแข้งเจาะขาครับเจาะให้รั่วเจาะให้ซึมเจาะให้ไหลครับจังหวะนี้ หยับซ้ายครับฮิโรกิแข้งซ้ายสูงครับฮิโรกิเข้ามาครับศอกซ้ายครับเอกพิฆาตครับ หมัดขวาครับเอกพิฆาต หยับซ้ายหยับซ้ายหนึ่งสองครับฮิโรกิครับ เปิดศอกซ้ายครับเอกพิฆาตครับพยายามจะใช้ศอกแหวกกาดเข้าไปครับแต่ว่าการป้องกันยินโอ้ยศอกขวาครับฮิโรกิ แข้งขวาครับเจาะขาครับเอกพิฆาตครับโคนย่างครับโคนย่าง ลูกเตะโคนยางครับฉัดเข้าไปครับศอกซ้ายครับศอกขวาขึ้นโอ้ หน้าคว่ำเลยครับเอากรรมการไม่นับเฉยเลยครับ แม่ครับศอกซ้ายศอกซ้ายแล้วลูกนี้ต้องนับครับพอลงไปนอนหงายแลวันครับ ไม่นับก็พือโชว์แล้วครับโอ้โหเป็นอย่างไรครับ เรียกว่าอยากได้ศอกก็เจอศอกครับ อือหือจนได้ครับ แม่โอ้ดูแฟนแฟนมวยชาวญี่ปุ่นครับถึงตัดตะลึงตึงงันครับโอ้หมดยกพอดีครับระฆังช่วยชีวิต มาต่อกันยกที่สามครับ ตอนตอนนี้แฟนมวยญี่ปุ่นดูสีหน้าแฟนมวยญี่ปุ่นครับดูว่า ไม่สู้ดีแล้วครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายครับฮิโรกิครับระวังครับฮิโรกิเหมือนจะฟื้นตัวครับ แข่งมาถีบไปก่อนครับฮิโรกิเอกพิฆาตว่าอย่างไรครับเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีครับต้องป้องกันตัวให้ดีครับจังหวะนี้ เก็บเดินเข้าหาครับค้ำไว้ก่อนครับฮิโรกิครับ อือหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายของฮิโรกิครับทำเอกพิฆาตนี้หน้าสะบัดเหมือนกันครับระวังครับอย่าเล้าๆครับเดินเข้าหาครับ ไม่หลงเหลงลมแหลมเข้าไปนะครับ อย่าหลวมเข้าไปครับจังหวะนี้ครับแข่งซ้ายครับเตะพับในครับ เดินเข้าหาค้ำไว้ก่อนครับ แม่อย่ารอกอครับอย่ารอกอครับ อย่ารอกอคืออย่าหลุดหลวมครับจังหวะนี้มาหนึ่งสองครับแข่งซ้ายครับ หยับขู่ไว้ก่อนครับถีบซ้ายคืนมาครับทางด้านของเอกพิฆาตแข่งซ้ายมาครับฮิโรกิเจอหมัดขวาเอกพิฆาตคืนมาจอขาครับเอกพิฆาตเจอหนึ่งสองสามสี่จากฮิโรกิ เก็บเดินเข้าหาจังหวะนี้ถีบซ้ายครับเอกพิฆาต ค้ำไว้ก่อนครับค้ำไว้ก่อนแข่งซ้ายมาครับทางด้านของฮิโรกิเจอเจาะขาคืนจากเอกพิฆาตครับ เอาละครับ ค้ำไว้ครับค้ำไว้หมัดขวาครับเอกพิฆาตครับเข้าไปกดแขนไว้จังหวะนี้เข่ามาแล้วก็จับพลิกเมียครับแม่ เทลงไปครับ กรรมการแยกออกมาครับอ่ะ สับมือชกว่ากันใหม่ครับ เก็บเดินเข้าหาครับผู้ชมไม่ต้องตกใจนะกรรมการกรรมการจากเวทีราชดำเนินนะฮะเลยใช้ เสื้อของราชดำเนินแต่ว่านี่ชกที่ญี่ปุ่นนะครับที่โคคูเอ็นฮอนะครับ แข่งซ้ายครับฮิโรกิ เก็บออกมาก่อนครับ แหมสีหน้าผู้ชมนี่ลุ้นเลยครับลุ้นตัวโกงเลยครับเพราะว่าโดนนับไปแล้วครับเมื่อสักครู่ครับจอขาครับอุ้ยแม่ลงเลงเลยครับโดนจอขาจนหลักยืนไม่แน่นครับ แม่ทางด้านของฮิโรกิครับศอกซ้ายครับ เอกพิฆาตถีบซ้ายไปก่อนครับเอกพิฆาตมกรุงเทพธนบุรีฮิโรกินี่ยังมีความมั่นใจครับแข่งขวาครับฮิโรกิ แม่ครับเจาะขาอีกครั้งหนึ่งครับ ฮิโรกิบอกไม่พลือครับไม่พลือไม่พลือคือไม่เป็นอะไรครับเอาเลยครับแหมเอาเลยแบบนี้ทางด้านของเอกพิฆาตต้องจัดให้ครับเจาะขาครับเอกพิฆาต ฮิโรกิฮุกขวาไปครับเอกพิฆาตเข้ามาแข่งซ้ายลำตัว แคบเดินหาจังหวะนี้ครับ ขู่ไว้ก่อนครับขู่ไว้ก่อนครับถีบซ้ายหน้าครับเอกพิฆาต ฮิโรกิว่ายังไงแข้งขวาครับเจอสกัดไม่ได้ครับ ซ้ายเตะพับในครับทางด้านของเอกพิฆาตครับ ฮิโรกิว่าพลือครับฮิโรกิว่าพลือเจอเจาะขาครับอีกแล้วครับเจาะขาแบบนี้เสียหลักเจอศอกซ้ายครับมุดเข้าไปศอกขวากระทุ้งครับงัดขึ้นมาอือหือ ทั้งนอกทั้งในครบเครื่องครับเอกพิฆาตผู้นี้ครับเจอถีบซ้ายของฮิโรกิครับแข้งซ้ายสูงฮิโรกิ เก็บเดินหาครับว่าอย่างไร ซ้ายเตะพับในครับอืมมันจะหลงเหลงครับฮิโรกิเหมือนจะหลักจะอยู่ไม่แน่นครับจังหวะนี้ครับเจอเจาะขาอีกแล้วครับ แหม่ยืนทนอยู่ได้อย่างไรครับ ย้ำซ้ายครับฮิโรกิครับหมดยกที่สามเสียก่อนครับอือ เอาละครับดูทางด้านของเอพิฆาตมีความมั่นใจครับเอาละครับมา วางกันครับในยกที่สี่แล้วครับจังหวะนี้เริ่มเร่งเครื่องครับ ยกที่สี่นี้คือว่าเป็นยกที่เครื่องร้อนนะครับสำหรับนักมวยไทยครับเดินเข้าหาครับ อย่ามาถีบซ้ายครับเจอหมัดอัดลำตัวครับ ล็อกแขนไว้กดมาจะพลิกพลิกพลิกไม่ได้ครับ พลิกไม่ได้ก็เทไปติดเชือกไว้ก่อนครับจังหวะนี้ กรรมการแยกออกมาครับ เดินมาว่างกันไหมครับ แข่งซ้ายมาครับทางด้านของฮิโรกิ ซ้ายเตะขึ้นไปครับทางด้านของเอพิฆาตอือหือเจอหมัดซ้ายครับ หนึ่งสองสามอัดลำตัวครับเจอหมัดขวาอืมเจอฮุกซ้ายฮุกขวาครับเอาสะบัดศอกคืนเหมือนกันครับเอาร้อยครับร้อยร้อยนัดครับร้อยนัดจังหวะนี้ครับโอ้ยร้อยนัดต้องจัดแบบ non-stop เลยครับแหมผู้ชมนี่ซีดปากเลยทีเดียวครับอื มาครับ เดินเข้าหาครับแข้งขวาไม่โดนเจอซ้ายลงโทษคืนไปครับขวามาครับเจอหมัดซ้ายครับ แบบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ค้ำไว้ก่อนครับ ยับซ้ายครับล็อกเอาไว้ครับจังหวะนี้ ล็อกแบบนี้ล็อกแบบนี้กรรมการตบหลังบอกแยกก้อนแยกก้อนแยกก้อนอ่าแยกกันมาก้อนนะครับ มาครับขยับเดินเข้าหาครับ ถีบไปครับจังหวะนี้ ว่าอย่างไรดีครับแข่งนี้ไม่โดนครับแอลเจอถีบทำลายจังหวะครับ ขยับเดินเข้าหาครับเตะจอขาครับ เจอขวิดตรงครับกลางคำมัมเลยครับแม่หลักเริ่มลงเลงครับทางด้านของ เอกพิฆาตผู้นี้ถีบซ้ายจากเอกพิฆาตครับ จังหวะนี้เข้ามามัดอันลำตัวครับฮิโรกิครับ คำไว้ก่อนครับเตะจอขาครับฮิโรกิ หนึ่งสองครับอัดเข้าไว้ล็อกเอาไว้กดเอามาครับสะบัดศอกซ้ายครับ ทางด้านของเอพิฆาตครับ คำไว้ครับเตะจอขาครับเอพิฆาตครับเน้นที่ขาแข้งเดิมครับ สะบัดศอกขวาครับฮิโรกิ ว่าอย่างไรกดแขนไว้ก่อนครับ กรรมการแยกออกมาครับบอกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน แยกก่อนน้องเบามา ลุยกันต่อครับชกกันต่อชกกันชกกัน แขบเดินมาครับจังหวะนี้ แข่งนี้แหมไม่โดนดีครับ ว่าอย่างไรครับเอพิฆาตเข้าไปครับฝ่าวงล้อมเข้าไป กดแขนไว้สะบัดศอกซ้ายครับเอพิฆาตศอกซ้ายหนึ่งพางครับ ยังไงอีกทีครับสะบัดศอกซ้ายอีกหนึ่งพางครับฮิโรกิไม่ไปไม่เป็นฮิโรกิเริ่มมีอาการพลือโชกครับเจอมัดเจอศอกซ้ายครับโอ้โห โอ้เลือดกำเดาไหลครับแม่เลือดกำเดาไหลฮิโรกิเจอหมัดขวาจากทางด้านของเอพิฆาตฮิโรกิพยายามจะใช้ศอกเจอศอกซ้ายครับลงไปนอนหงายเลวันครับโอ้โห ครับเรียบร้อยกรรมการโบกมือ bye bye ตั้งคุมไปเลยครับผมจังหวะนี้ โอ้โห สุดยอดแมงแป้ครับ สุดยอดแมงแป้ นี่ครับโชว์ศอกครับอิทธิฤทธิ์ศอกของทางด้านเอกพิฆาตครับ ทำให้เอาสามารถสามารถเอาชนะแชมป์ราชดำเนินดูฮะดูแฟนมวยครับแฟนมวยตกตะลึงพึงเพลิดครับ ตกใจครับตกใจนะ แม่ช็อกเลยครับช็อกเลยครับจังหวะนี้ครับ ชูมือเลยครับอืมนี่ครับเอกพิฆาตครับเอาแฟนมวยลุกขึ้นไปเลยครับโอ้แฟนมวยแฟนมวยลุกขึ้นจากสนามไปเลยครับ จังหวะนี้ครับโอ้ สงสัยจะเสียครับสงสัยจะเสีย อืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับอย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนครับ แฟน